สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันอังคารที่ 13 กันยายน 2565 นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยก่อนเกมครับ หลังจากที่ก็เกมพรีเมียร์ลีก เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกเลื่อนไปครับ ก็จากเหตุการณ์ที่ทางสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ของอังกฤษนะครับได้สวรรคตไปนะครับในช่วงประมาณกลางสัปดาห์นะครับผมแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาช่วงนั้นพอดีที่เชลซีแต่งตั้งแกรมพอตเตอร์ด้วยนะครับผมก็ ทำให้ มีการไว้อาลัยอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ มีโปรแกรมต่างๆ ก็เลยเลื่อนไปสำหรับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสัปดาห์เนี่ย คู่อื่นๆอาจจะทำการแข่งขันได้แต่เชลซีเนี่ยกับลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์เนี่ย ยืนยันนะครับว่าจะเลื่อนออกไปนะครับผมเป็น เพราะว่าเป็นเกมที่ลอนดอนด้วยนะครับผมแล้วก็ ช่วงไม่สุดสัปดาห์ก็สัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะเป็นพิธีฝังอะนะครับผมของทาง สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ที่สวรรคตไปนะครับผมเป็นพิธีนะครับผมแล้วก็อาจจะ มีการรักษาความปลอดภัยเยอะนะครับผมก็เลยไม่สามารถแบ่ง กำลังตำรวจเข้ามาดูแลความเรียบร้อยในเกมการแข่งขันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ อาจจะเป็นเกมเนี้ยที่เราจะได้เห็นฝีมือของแกรมพอตเตอร์นะครับผมที่แต่งตั้งมานะครับผมก็หลายคนก็ทราบกันนะเพราะว่า คือเอาเป็นว่าตัวผมเองเนี่ยพอ ทราบข่าวนะผมที่ทูเคิลคือตกใจอ่ะคือ ไม่รู้ timing ผมนะแบบคือไม่รู้เป็นอะไรนะกับข่าวเชลซีแบบ พอลองเช็คหรือแบบไปคล้ายลองเอ้ยเอะใจลองเปิด Twitter ดูสิลองเปิดเช็คข่าวดู เอ้าเชลซี part company ทูเคิลเฮ้ยจริงหรือเปล่าแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าเพราะว่าผมเคยพูดไว้ในช่วงเกม after the match เกมกับ ทีมดินาโมซาเก็บ ไอ้ดินาโมใช่นะ ใช่น่าซาเก็บอะนะผมดินาโมซาเก็บอะนะผมที่ ผมพูดไว้ในช่วง after the match ว่าแบบ คือมันเป็นแมตช์ที่ถ้าใครได้ดูอะมัน คือ มันกัดฟันพูดจริงๆนะว่าแบบ หรือว่าทูเคิลอาจจะ เสีย เรื่อง ห้องแต่งตัวไปแล้วอะไรประมาณหรือ คือมันไม่เห็นทางที่แบบว่าเชลซีมันจะเปลี่ยนอะแบบมันจะพัฒนาไปก่อนเนี่ยกราฟมันดิ่งลงคือมันดิ่งลงเรื่อยๆเลยมันไม่มีขึ้นเลยนะครับผมมันก็เลย แต่ว่าถ้าจะเร็วไปไหมมันก็อาจจะนิดนึงนะสำหรับตัวผมนะแต่ว่าพอดูเกมวันนั้นนะก็ ถ้าเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าไม่ขัดนะแบบ คือผมให้ 50-50 ระหว่าง มันเร็วไปหรือว่า สมควรแก่เวลานะคือผม 50-50 นะครับ เปลี่ยนแปลงก็อาจจะ ฉับพลันอะไรประมาณนี้คือเร็วอะไรเงี้ยแต่ พอเห็นวิธีการของทางทอดโบลี่จัดการนะครับผมว่า กับทางเบเดแอ็กบารีเนี่ยที่เป็นเจ้าของร่วมกันนะครับ น่าจะมองว่า เป็นเรื่องระยะยาวนะครับ คือถึงแม้หลายฝ่ายเขาจะมองว่าแบบ คือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นอาทิตย์เลยที่ผมไม่ได้ทำนะผมที่ไม่ได้แบบใส่ใจอะไรมากขนาดนั้นแต่ พอต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพอบอลไม่เตะอะไรเงี้ยนะครับผมก็เริ่มไปตามนะครับการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายของช่องต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ หลายคนเขาก็ยัง สบประมาทกับปรามาสกับพอตเตอร์นิดนึงนะแบบคล้ายๆแบบ ยังไม่เชื่อมือ ยัง ไม่ค่อยไว้ใจอะไรแบบเนี้ยส่วนตัวผมนะคือถ้า โค้ชคนไหนเขายังไม่ลงมือทำหรือลงคุมทีมสัก10เกมขึ้นไปแล้วผมยังไม่ตัดสินใจไม่ตัดสินนะว่าเขาจะ work ไม่ work หรือดีไม่ดีมันต้องให้เขาลงมือทำงานก่อนเพราะว่าเรายังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย เราก็ไปตีโพตีพายวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยมันอย่างงู้นอย่างนี้เขาเคยเล่นแบบแท็กติกแบบนี้แล้ว คล้ายๆลักษณะว่าแบบ ไปคาดการณ์ล่วงหน้าประมาณเนี้ยนักคือเข้าใจว่าเข้าใจหัวอกคนเขาเป็นนักวิเคราะห์เขาก็เห็นแต่ภาพในสิ่งที่เขาเห็นอยู่แล้วนะผมแบบเห็นกับภาพตรงหน้าอะไรเงี้ยเท่าที่เห็นสถิติต่างๆมากางเปรียบเทียบดูแต่ ความเป็นจริงของโลกฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันแน่นอนนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่มันคาดเดาได้อยู่แล้วอะไม่มีใครคาดเดาได้เป๊ะเลยไม่มีครับ ถ้างั้นสถิติ แต่ละเกมเนี่ยคือเอาไปอ้างอิงอะอย่างเชลซีเจอกับ สมมติเจอสเปอร์อย่างนัดที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาสถิติมานะมาก็คงเชลซีก็คงบุกเสมอสเปอร์ได้ด้วยวิธีการเล่นหรือ สถิติแบบนั้น แต่พอลงสนามจริงมันใช่ไหมครับมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับมันก็เลยแบบ ผมแค่ไม่ค่อยเห็นแล้วมันแบบมันขัดหูขัดตาประมาณนี้ฟังแล้วมันแบบมันขัดเรื่องลักษณะที่แบบไปคาดการณ์ก่อนอะไรแบบเนี้ย คือเขายังไม่ได้ละทันได้ลงใช้ฝีมือเขาใช้สติปัญญาหรือการวางเทคนิคอะไรหรือการเล่นยังไงเชลซียังไม่เห็นเป็นรูปเป็นอันเลยนะ ในภายใต้การคุมทีมของแกรมพอตเตอร์นะครับคลิปนี้อาจจะยาวนะผมที่ผมพูดจะเปิดใจแล้วกันนะแบบ มาแล้วจะโอเคไหมอะไรเงี้ยคือผมก็รับทุกคนอยู่แล้วครับใครเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับเชลซีถูกไหมครับมันเป็นวัฒนธรรมเราเป็นปกติอยู่แล้วที่พอเวลา คุณทำไม่ได้คุณก็ต้องออกไปอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมเราไม่ได้เป็นสโมสรที่ต้องรอ การเวลาที่มันยาวนานนะครับถ้าคุณทำผลงานได้ดีแฟนๆก็รักคุณอยู่แล้วนะครับถ้าผลงานเหมือนเป๊ป กัวเดียโอล่าสิครับหรือเจเกนคล็อปก็ได้ หรือว่าคนอื่นๆที่เขาคุมทีมมาระยะหนึ่งอะไรเงี้ยคุณลองทำผลงานแบบนั้นเนี่ยใครเขาจะไปไล่คุณใครก็จะไป คล้ายๆแบบวิพากษ์วิจารณ์คุณมากมายถูกไหมครับมันก็ไม่ใช่ นะครับมันก็คือแบบ คุณก็ลงมือทำไปถ้าคุณทำได้คุณทำในสิ่งที่วิสัยทัศน์คุณมีนะครับผมมันก็เหมือนภาวะผู้นำอ่ะนะผมมันต้องมีวิสัยทัศน์มันต้องมี อะไรต่างๆที่มันเป็นพันธกิจอ่ะ mission statement อะไรที่เขาเรียกกันอ่ะนะผมพันธกิจอ่ะที่คุณต้องทำอ่ะ นะครับผมว่าคุณต้องทำให้ได้คุณต้องพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ เป็นเรื่องที่แบบว่าเราต้องคอยดูกันไปครับว่าแกรมพอตเตอร์เขาจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวเขาเองพอคุมไบรตันมันเหมือนพอมาเชลซีเนี่ยเขาเหมือนก้าวกระโดดนะครับผมเป็นขั้นบันไดคือก้าวข้ามไปเลย มาคุมทีมใหญ่ระดับยุโรปแบบนี้นะครับว่าด้วยมันสมองด้วย passion ของเขาด้วยตัวตนของเขาเนี่ยจะพาเชลซีไปได้ไกลแค่ไหนมันก็ต้องติดตามมันต้องลุ้นดูนะครับผมมันเป็นเรื่อง อะไรสภาพแวดล้อมแปลกใหม่เหมือนกันนะสำหรับแฟนเชลซีที่ว่าเนี่ยโค้ชเขาเป็นลักษณะแบบว่า ยกเว้นแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วกันนะคืออันนั้นเป็นตำนานทีมแล้วแต่เนี่ยแกรมพอตเตอร์ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราแล้วก็เป็นกุนซือที่เป็นแบบ ทำทีมไม่ได้แบบระดับยุโรปมากจ๋าขนาดนั้นนะเพราะว่า คนอื่นๆอย่างวีรัสโบอาสอะไรเงี้ยตอนที่ เข้ามาในช่วงปีนั้นนะครับผมก็คือเขาเคยคุมปอร์โต้ทีมปอร์โต้มันก็เล่นบอลยุโรปอยู่แล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่แกรมพอตเตอร์อาจจะได้วนเวียนอาจจะได้สัมผัสยูโรปาลีกอะไรแบบนี้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่า ด้วยเอาจริงๆด้วยแบบ ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันก็พูด ได้ไม่เต็มปากว่าเขาได้สัมผัสบอลยุโรปแบบเยอะมีประสบการณ์มีอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่อันนี้มันเหมือนแบบ การเลือกโค้ชที่เขาแบบ passion เขามีแล้วแบบ เขา อยากจะทำทีมนะครับผมแล้วก็มันก็อาจมีปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวกับว่าแบบเชลซียื่นไปมันก็ปฏิเสธไม่ได้กับโอกาสแบบนี้นะครับอย่างพอตเตอร์เขาพูดเองในเราไปดูคลิปดูได้ครับคลิปที่เชลซีลงไว้เขาเคยบอกเขาก็บอกว่าแบบ คือมันเป็นโอกาสที่ดีอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็เคย เขาเคยเขียนนะครับลงในการอำลาไบรตันด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกนะว่าแบบ คุณต้องเข้าใจนะคือแบบมันเป็นโอกาสที่มันต้องคว้าเขาแบบมันหาไม่ได้ง่ายๆอะไรแบบนี้เขาก็ลองความท้าทายไงนะครับ ถ้าทำไม่ได้มันก็ต้องออกอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมมัน คือกราฟมันดิ่งลงตลอดอะสำหรับยุคของทูเคิลอะนะครับผมนะ เขาก็เป็นตำนานอยู่แล้วครับแต่ว่าส่วนตัวผมคือผมมองไปข้างหน้าไม่ได้มองถอยหลังนะครับผมมองสโมสรให้ไปข้างหน้าไม่ใช่เดินถอยเกียร์กลับลงคลองไปเริ่ม กับอดีตอะไรเงี้ยไปจมปลักกับอดีต คือความสำเร็จเราดื่มด่ำเรียบร้อยแล้วไงครับ ทีนี้มันเริ่มปัจจุบันเราก็ต้องการความสำเร็จต่อไปนะครับผมการต้องการที่ให้ทีมมันไปในทิศทางที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นไปแล้วมันนี้มันยุคใหม่แล้วไม่ใช่ยุคโรมันอับราโมวิช คือเห็นได้ชัดว่าทอดโบลี่เนี่ยเขา เคลียร์สิ่งต่างๆที่มันเป็นแบบ kingdom ของทางโรมันอับราโมวิชแหละนะครับผมคือ อาณาจักรของโรมัน อับราโมวิชความเป็นตัวตนตอนที่เขาเอามาใส่กับเชลซีในช่วง19ปีที่ผ่านมานะครับผมเขาเอาตัวตนเหล่านั้นออกไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ใส่ความเป็นแนวทางของตัวเอง แบบ คล้ายๆแบบสร้างชื่อให้กับเชลซีด้วยแนวทางของเขาเองนะครับผมไม่ได้ไปเลียนแบบใครไม่ได้อะไรกับใครไม่ได้ ตามอย่างโรมัน อับราโมวิช นะครับผมก็คือมันเป็นแนวทางของ เจ้าของทีมคนใหม่ เจ้าของร่วมคนใหม่อะไรแบบนี้มันก็มีแนวทางของเขาที่จะพัฒนาแต่ไม่ใช่ว่าเข้ามามันไม่ได้แบบว่าโอ้มาทำให้ทีมย่ำแย่มันก็ไม่ใช่อยู่แล้วเพราะเขาไม่ปล่อยสโมสรให้มันแย่อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ทุกอย่างมันต้องให้โอกาสต้องให้เวลานะครับผมนะก็เข้ามาเนี่ยก็มารับงานนะทีม คุมทีมเกมแรกก็เกมยุโรปเลยนะแล้วเกมสำคัญด้วยเหมือนกันนะผมระดับหนึ่งเลยนะสำหรับเชลซีที่จะ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเรดบูลซาลบวร์กนะทีมจาก ออสเตรียมั้งนะครับผมนะเรดบูลซาลบวร์กนะครับผมก็เตะกันในเวลา 2:00 นนะครับคืนวันพุธนะครับผมเวลา 2:00 ตรงนะครับผมก็ไปว่ากันครับสิ่งที่แกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะครับกับเชลซีนะครับผมก็ เขาถามเรื่องความทะเยอทะยานนะครับ ambition ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับทูเคิล ขออภัยครับพอตเตอร์ยังเคยเชียร์ทูเคิลอยู่เลยนะโอเคก็ต้องปรับกันนะสำหรับผม พอตเตอร์บอกว่า คุณต้องมองไปที่สโมสรฟุตบอลครับ ที่เนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเชลซีธรรมเนียม คุณภาพ และในการแข่งขันนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยอยู่ในระดับไหน แข่งขันทั้งลุ้นแชมเปี้ยนลีก แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มันเป็นความท้าทายที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่ผมเคยเจอมาในส่วนที่ผมมีตอนนี้นะครับ ผมตื่นเต้นมากนะครับที่คุณจินตนาการได้และตั้งตารอว่าต่อไปจะเป็นยังไง นะครับส่วนคาดหวังยังไงบ้างนะครับผมในเกมแรกกับ UCL ด้วยนะครับผมทูเคิลพอตเตอร์บอกว่าทูเคิลยังไงก็ปรับ ผมลืมตัวทุกทีเลยนะพอตเตอร์บอกว่า เป็นค่ำคืนที่ตื่นเต้นมากครับแล้วก็สำหรับเราพวกเราทุกคนเนี่ยมันตื่นเต้นมากในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณก็จินตนาการได้ว่าเราเตรียมทีมเตรียมตัวสำหรับเกมนี้นะครับ ทำความรู้จักกับผู้เล่นและผู้คนในสนามซ้อมคอบแฮมนะครับผมเรา กำลังรอคอยมันจริงๆนะครับผม รู้สึกยังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยครับสำหรับเขาเลยนะพอตเตอร์บอกว่า มันเหมือน รู้สึกเหมือน9สัปดาห์หรือ9เดือนนะครับผมนะพอระยะเวลาอะไรนะความรู้สึกเขานะมันคือความงดงามของชีวิตครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันเร็วมากนะครับเรามีการสนทนาอย่างเข้มข้นกับเจ้าของใหม่นะครับผมแล้วก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความคิดที่น่าตื่นเต้นจริงๆเกี่ยวกับโครงการต่างๆและวิธี ที่จะนำพาสโมสรแห่งนี้ไปข้างหน้านะครับ ที่ว่ามันเสี่ยงหรือเปล่านะครับในการมารับงานกับเชลซีนะครับพอตเตอร์บอกว่า คือมันเป็นชีวิตที่ต้องออกไปจากพื้นที่ comfort zone อะนะพื้นที่ที่เราคุ้นเคยพื้นที่ที่เราคุ้นชินอะไรแบบนี้ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆนะครับผม แล้วและที่สำคัญคือมีความรับผิดชอบนะครับโดยเชื่อว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่รอผมอยู่ที่นี่นะครับที่เชลซี ผมไม่คิดว่ามันเป็นความเสี่ยงนะในทางลบนะครับในแง่ลบแหละแต่ทุกอย่างเนี่ยยังไม่เป็นที่รู้จักนะผมก็ต้องทำความรู้จักกับเชลซีต่อไปนะสำหรับพอตเตอร์นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับในการเจอกับลูกทีมครั้งแรกนะครับลูกทีมใหม่ครั้งแรกนะครับ พอตเตอร์บอกว่ามันเป็นการตอบสนองในเชิงบวกจริงๆนะผมเป็นกลุ่มนักเตะที่มีความจริงใจนะครับผมเป็นกลุ่มนักเตะที่มีความรับผิดชอบจริงๆนะครับผมรอบๆสนามซ้อมเป็นบรรยากาศที่เชิงบวกนะครับพวกเขาต้องการบรรลุและทำได้ดีนะครับผมมีความสุขนะกับทีมและก็บรรดานักเตะ นะครับผม คุณจะมีส่วนร่วมกับสโมสรในด้านไหนบ้างพูดถึงตำแหน่งนะครับเพราะว่าเชลซีแถลงไว้ใน เว็บไซต์ของสโมสรว่าเป็น head coach นะครับผมไม่ได้เป็น manager นะครับผม คือ manager มันก็ต้องรับตัวแต่ว่าจัดการทุกอย่างแต่ว่าคืออาจจะ พูดคุยกันได้นะพูดคุยกับทางเจ้าของสโมสรในเรื่องวิสัยทัศน์กำหนดวิสัยทัศน์หรือกำหนดในแต่ละฤดูกาลว่าจะยังไงอะไรแบบนี้นะครับทิศทางของสโมสรทิศทางของทีมจะไปยังไงต่อไปก็คือแบบคล้ายๆออกไอเดียร่วมกันอะไรต่างๆแล้วเนี่ยแล้วก็มันจะเป็นไอเดียให้เจ้าของทีมไปพัฒนาไปดูไปอะไรว่าเอ้ยดีไหมเนี่ยเสนอปุ๊บมันดีเอ้ยเราก็ทำอะไรแบบนี้นะครับมันคือมันเหมือนกันว่าแบบต้องการมีส่วนร่วมร่วมกันอะประมาณนี้นะครับผมนะ พอตเตอร์บอกว่า ผมเป็นเฮดโค้ชแล้วก็งานของผมก็คือช่วยสโมสรฟุตบอลนะครับผมใช้วิธีนั้นมาตลอด ในสวีเดนเนี่ยที่คุมทีมออสเตอร์ซุนนะครับผมเขาก็บอกว่าชื่อทีมนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจอาจจะผิดก็ได้นะแต่ถ้าถูกก็โอเคนะถ้าผิดขออภัยนะถ้ายังไงคอมเมนต์นะครับถ้าผิดนะ ก็บอกว่า ผมมีโอกาสได้สร้างสโมสรฟุตบอลที่นั่นนะครับผมชัดเจนว่าสโมสรนั้นสำคัญสุด งานหลักของผมคือช่วยพวกเขาที่นี่ช่วยเหลือนักเตะที่นี่จัดการทีมในสนามให้แฟนบอลภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็พันธกิจนะอย่างที่บอกนะครับ mission statement นะคือยังไงบ้างนะครับหน้าที่ของเขานะพอตเตอร์บอกว่าผมสัญญานะครับว่าจะทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ทีมที่ผมอยากเห็นต้องมีความสมดุลระหว่างเกมรุกและเกมรับนะครับ เราต้องการทีมที่อ่อนน้อมถ่อมตนคือพูดถึงตัวตนเขาเลยนะเพราะว่า จอร์จินโญ่ช่วงที่ press conference นะเขาต่อจากพอตเตอร์ใช่ไหมครับจอร์จินโญ่เขาพูดว่าพอตเตอร์เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับคือ character ทีมเป็นยังไงผู้จัดการทีมก็เป็นอย่างนั้นแหละครับคือมันแสดงถึงตัวตนของผู้จัดการทีมอย่างนั้นเลยนะครับผมแค่ นะครับก็ คืออาจจะดูแล้วเนี่ยเชลซียุคนี้อาจจะเป็นทีมที่สุขุมนิดนึงแล้วก็คล้ายๆแบบทุ่มเทแล้วก็เป็นคนดีนะแบบปรับตัวพัฒนาตัวเองเป็นคนดีแล้วก็คล้ายๆแบบ มี วิสัยทัศน์แบบประมาณว่าแบบอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ได้แบบว่า โอ้อวดยะโสประมาณนั้นแบบเก่งอะไรแอคอะไรประมาณนี้ผมว่า character เราเนี่ยผมว่าจะใส่ในนักเตะเชลซีมากขึ้นแน่ๆนะครับผมแบบในเรื่องแบบ ความเป็นซูเปอร์สตาร์อาจจะลดน้อยลงไปแล้วกันแบบค่อยๆคล้ายๆแบบถ่อมตัวลงหน่อยแล้วก็ใช้ชีวิตประมาณว่าเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่างนั้นเลยนะผม character นักเตะเชลซีแบบ น่าจะแบบว่า คือสมาธิในสนามแล้วก็คล้ายๆแบบสู้ไปด้วยกันอ่ะเนี่ยมันคือมันสำคัญนะในเรื่องสปิริตทีมอะไรเงี้ยนะครับ พอตเตอร์เขาก็บอกว่า เราต้องการตัวตนของเราและเหล่าแฟนบอลจะได้เห็นในสิ่งที่เราจะทำนะครับผมแล้วก็สภาพทีมเนี่ยก็คือจะขาดกองเต้กับเมนดี้นะครับก็ยืนยันนะ confirm ลงไม่ได้นะครับสำหรับเกมวันพรุ่งนี้นะครับส่วนที่เหลือพร้อมลงเล่นหมดนะครับอย่างนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับเกป้าอาริซาบาลากาในการแก้ตัวอีกทีในจากเกมกับซาบุดินาโมซาเก็บนะครับผม นะในการพบกับเรดบูลซาบวกนะครับ คิดว่าจะรับงานไหมถ้า เขาเปรียบเทียบไปยังโรมันอับราโมวิชนะครับพูดถึงนะครับถ้าเป็นเจ้าของคนเก่าพอตเตอร์บอกว่าเขาไม่ชอบคำถามนะครับที่ถามว่ามาถ้าหรือ if นะครับผม คำถามประเภทนี้มันไม่ยุติธรรมนะสำหรับการไปเปรียบเทียบกับเจ้าของคนเก่าซึ่งเจ้าของคนเก่าทำไว้เนี่ยมันน่าสำเร็จมากมันเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งนะครับแต่งานของเราคือสร้างเส้นทางของเราเองเห็นไหมครับมันคล้ายๆสอดคล้องกับทอดโบลี่ที่เขาบอกว่ามันจะมีทางของเขาเองนะครับ แล้วก็ จุดแข็งคือเรื่อง เขาพูดถึงจุดแข็งของพอตเตอร์นะครับผมเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะและการจัดการทีม คิดว่าจะรับมือยังไงครับกับเชลซีนะที่ ก็อย่างที่บอกนะครับผมมันอะไรเยอะแยะไปหมดนะไม่ว่าจะเป็นภายในสนามหรือนอกสนามนะครับผมนะคุกรุ่นตลอดได้ทุกเมื่ออะไรประมาณนี้จะรับมือยังไงบ้างนะครับพอตเตอร์บอกว่า ผมก็จะทำแบบนั้นนะครับในเรื่องความสัมพันธ์และก็การจัดการทีมผมทำแบบนั้นกับทุกสโมสรที่ไปคุมทีมนะครับเรายังคงทำงานกับผู้คนและมันเป็นการทำความเข้าใจพวกเขาปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพสื่อสารให้มันชัดเจนที่สุดนะครับผมและสร้างความสัมพันธ์นั่นคือวิธีที่มันเป็นนะครับ คิดว่ามองว่าตัวเองเป็นผู้บุกเบิกโค้ชชาวอังกฤษอายุน้อยหรือเปล่านะครับพอตเตอร์บอกว่า ผมเห็นตัวเองเป็นโค้ชนะแต่ไม่ใช่โค้ชชาวอังกฤษนะเพราะว่า ผมออกจากที่อังกฤษนะครับตั้งแต่อายุ30ปีตอนนี้ก็47แล้วนะครับผมช่วงเวลา17ปีที่ผ่านมาเนี่ย พอตเตอร์เขาบอกว่าเขาศึกษาด้วยตัวเองนะครับก้าวไปสู่ระดับต่างๆเพื่อก้าวไปข้างหน้านะครับไม่ว่าคุณจะมาจากไหนคุณต้องมีความรับผิดชอบเสมอคุณต้องเชื่อเสมอว่าคุณทำได้คุณสามารถเป็นไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ และช่วยสโมสรฟุตบอลที่คุณทำงานอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็ปิดท้ายเรื่อง มองความสำเร็จซีซั่นนี้ยังไงบ้างนะครับวาดภาพว่ายังไงนะครับพอตเตอร์บอกว่า ความคิดของผมก็คืออยู่ที่วันพรุ่งนี้เลยครับเกมวันพรุ่งนี้คือสิ่งแรกเราต้องแข่งขันที่นี่นั่นเป็นสิ่งที่มันเป็นเราต้องแข่งขันนะครับและอย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ ผม เคารพนะครับการแข่งขันทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกในการแข่งขันที่เราลงเล่นแต่เราคือทีมเชลซีจึงไม่มีอะไรการันตีได้นะครับทรัพยากรอย่างเดียวไม่เพียงพอนะอย่างที่เรารู้กันนะครับมันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงกับแฟนบอลของเราพวกเขารู้จักทีมของพวกเขาและสิ่งที่เราพยายามทำคือทำงานทุกวันที่คอปแฮม การทำความเข้าใจว่าเราต้องการเล่นฟุตบอลอย่างไร แต่ความสำเร็จคือการพัฒนาและแข่งขันเพื่อคว้าชัยชนะนะครับผมนี่เป็นทั้งหมดสิ่งที่แกรมพอตเตอร์ได้พูดเอาไว้ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับผมนะ ไปดูรายชื่อที่คาดครับสำหรับพูสกอร์ใส่มาแต่เขายังใส่เมนดี้นะเมนดี้ลงไม่ได้นะครับก็2คนนะเมนดี้กับกองเต้ลงไม่ได้ก็โกน่าจะเป็นเกป้าครับแนวรับ ก็ต้องคาดเดานะผมว่าพอตเตอร์เป็นเกมแรกนะยังคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้นะ11ผู้เล่นตัวจริงก็ต้องดูนะอาจจะเป็นชุดเดิมก็ได้ครับคูลิบารี่ซิลวาโฟฟาน่าหรืออาจจะเป็น มาร์คูคูเรย่าลงมานะแต่ว่าก็คือเบนชิเวล นัดก่อนหน้านี้ก็เล่นดีนะผมที่ ชนะเวสต์แฮมอะไรเงี้ยก่อน พอเจอกับดินาโมซาเก็บก็อาจจะ เล่น อาจจะไม่ค่อยออกอะไรประมาณเนี้ยนะผมนะอาจจะเงียบๆไปด้วยนะแล้วแบบภาพทีมแบบโดยรวมของทีมมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับในช่วงเจอกับดินาโมซาเก็บนะครับผมแล้วก็ วิงแบ็คขวาเป็นลิเจมผมว่าตัวยืนแน่ๆนะครับผมกองกลางนี่ใส่มา3คนเลยนะเป็นเดนิสซากาเลียลงตัวจริงเลยนะจอร์จินโญ่แล้วก็เมสันเมาส์แนวรุก2คนนะครับคือกองหน้าคู่นะเป็นราฮิมสเตอร์ลิงกับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับ เซาบวกเนี่ย ผมว่าเป็นทีมที่เล่นโอเคนะผมเท่าที่ผมดูเทปตอนที่เขาเสมอเอซิมิลานนะครับผมในนัดที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเล่นโอเคนะสู้ได้ดีอะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็อาจจะเป็นด้วยทีมด้วยระดับด้วยคุณภาพอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ดีไม่ได้แบบว่าเฉียบขาดเฉียบคมอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า คือผมว่ามันเป็นเกมเปลี่ยนโค้ชนะครับผมว่าเชลซีอาจจะ ทำผลงานได้ดีแล้วละกันนะแบบเกมนี้อาจจะ passion อาจจะมาเต็มแล้วก็ ทำผลงานได้ดีผมว่าน่าจะเก็บ3คะแนนได้นะครับผมนะแล้วก็ ต้องตามดูอีกทีนะเพราะว่า เชลซีก็เล็งๆผอ.กีฬาของเรดบูลซาวบัวไว้ด้วยนะผมนะก็มีข่าวด้วยนะครับผมเหมือนมีการพูดคุยไปในทางทิศทางบวกด้วยนะสำหรับเบนเยคอบที่เขารายงานไว้อะนะครับผมแล้วก็ลุยส์คัมโปสนะอีกคนหนึ่งนะผมก็ตามดูนะเพราะว่า มันจะเป็นช่วงเวลาที่เชลซีน่าจะ แต่งตั้งผู้บริหารเพิ่มเติมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการกีฬาอะไรเงี้ยนะครับผมว่าที่มันเกี่ยวข้องในตลาดรอบต่อไปสำหรับเดือนมกราคมนะครับผมนะก็ ติดตามกันนะผมว่าน่าจะ เป็นการเรียกโมเมนตัมสำหรับเชลซีนะเกมเนี่ยแล้วก็น่าจะเก็บ3คะแนนแรกของแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับหลังจากที่ แพ้ไปในเกมแรกนะผมก็ยังดีนะอีกคู่หนึ่งที่มิลานกับซาลซ์บวร์กเขาเสมอกันไปแล้วก็เลยคะแนนมันแค่แต้มเดียวนะผมเชลซีก็เหมือนเกมนี้ มันต้องแบบสู้เพื่อ3คะแนนนะผมมันต้องเล่นได้อย่างเต็มที่เล่นเพื่อชัยชนะจริงๆครับในเกมนี้ก็ให้กำลังใจให้ลองดูนะสำหรับแกรมพอตเตอร์นะว่าจะเปิดตัวกับเชลซีได้ยังไงนะเพราะก็เป็นเกมยุโรปด้วยที่เจ้าตัวรู้สึกจะตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ จะได้พิสูจน์ฝีมือนะครับสำหรับแกรมพอตเตอร์ว่าจะ ดีพอขนาดไหนนะครับว่าเชลซีจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนครับผมว่าทุกอย่างขอให้เป็นในทิศทางบวกนะผมก็ให้กำลังใจเขาเต็มอย่างเต็มที่มันก็เหมือนผู้จัดการทีมทุกคนอ่ะแล้วก็ทูเขาก็เป็นตำนานนะครับ ยังไงก็เป็นที่รักของแฟนบอลอยู่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้มันหน้าปัจจุบันมันไม่ใช่โค้ชเราแล้วนะครับผมก็ต้อง มองข้ามไปนิดนึง นะครับมองไป นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เขาทำก็คือมันก็จารึกมันก็จะบันทึกไว้อยู่กับประวัติศาสตร์ของสโมสรอยู่แล้วทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้คือมันต้องการผลงานที่ทีมที่แบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องดูว่าแกรมพอตเตอร์จะจัดการยังไงนะครับผมแล้วก็ไอ้ส่วนเรื่องสัญญากองเต้หรืออะไรเงี้ยผมคิดว่ามันไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า ด้วย สภาพแวดล้อมตอนนี้นะครับคือเชลซีผลงานยังไม่ค่อยดีอาจจะแบบ มันยังไม่แบบ มันก็ อาจจะทำให้นักเตะต้องรอดูต่อไปก่อนนะว่าแบบเอ๊ะจะ ยังไงนะผมจะยอมอะไรต่างๆคือผมว่าน่าจะเจรจาคุยอะไรกันไว้ผมว่าเก็บ เขาไว้แขวนสตั๊ดก็ดีนะผมมันคือมันดีคือมันมีเขามันมีประโยชน์มันมากกว่าข้อเสียผมมองอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้ลงตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า คือมันทำประโยชน์ให้กับเราอะนะผมสำหรับกองเต้ด้วยแบบสภาพแวดล้อมแล้วก็ตัวนักเตะเองอะไรเงี้ยแล้วประโยชน์ของเขาอย่างเงี้ยนะผมเพราะว่าแดนกลางเชลซีมันก็ยังไม่เสถียรมันก็ยังต้องมีอะไรพัฒนาต่อ มันยังหาจุดคลิกไม่ได้นะครับสำหรับกองกลางเชลซีมันก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่สำหรับผมก็ว่าเหมือนเดิมก็คือตัวรุกเชลซีมัน ยังไม่มีทะลุทะลวงอย่างเปโดอย่างอาซาแล้วก็ตัวที่ลูก set play ดีๆหรือเปิดบอลดีๆหรือยิงไกลดีๆอย่างวิลเลียนอะไรเงี้ยมันไม่มีนะครับผมมันต้องหานะผมสำหรับ แนวรุกของเชลซีมันจะได้หลากหลายแต่ต้องดูก่อนนะว่าแกรมพอตเตอร์จะเล่นยังไงเที่ยวเชลซีว่าจะเหมือนไบรตันหรือเปล่าผมว่าไม่นะอาจจะตัวเขาเองมันต้องยกระดับนะครับมันต้องยกระดับฝีมือตัวเองอะนะผมว่า ในเมื่อคุมทีมขนาดเนี้ยระดับยุโรปแบบเนี้ย มันจะมาเล่นระดับแบบไบรตันมันคงไม่ได้นะครับผมมันต้องแบบยกระดับมันต้องมีอะไรที่มันพิเศษพิเศษหรือทำให้ตัวเองยกระดับอะในแผนการเล่นของเขาอะไรอย่างนี้นะผมก็ติดตามนับใน เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2ครับที่เชลซีจะเปิดบ้านนะครับสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของเรดบูลซัลซ์บวร์ก ในคืนวันพุธนะครับเวลาตี 2นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยน่าจะเป็น beIN Sports นะครับในการถ่ายทอดสดนะครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะผมก็เป็นอีกทางเลือกนะผมก็ใครไม่ได้เห็นด้วยอะไรก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วนะผมเพราะว่ามันก็จะมีช่องที่ mass เขาอยู่แล้วก็กินใจความคิดเห็นตรงกันกับ เขาอยู่แล้วมันเป็นสิทธิ์นะครับที่จะเลือกฟังใครหรือยังไงนะครับผมก็เป็นสิทธิ์ของ แต่ละคนนะครับสำหรับแฟนเชลซีนะก็เอาไว้เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วง BeforeTheMatch ในเกม เชลซีเจอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสวัสดีครับ